สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motaza Channel นะครับวันนี้ผมจะมาทำรีวิว dungeon ใหม่ซึ่งมันไม่มาสามสิบเดือนก่อนนะครับเดี๋ยวที่สี่เดือนจะตามมาทีหลังนะครับผมก็วันนี้ เราจะมาลงแบบ ง่ายๆกันนะครับผมสำหรับเซตสายฟรีนะครับผมใช้เป็นสายฟรีทั้งหมดนะครับผม ฟรียังไงแชงยังไม่ฟรีป่ะ นะ ก็ถือว่าคนที่เล่นมานานน่าจะมีแหละถ้าเกิดแชงไม่มีก็เปลี่ยนเป็นกราฟขึ้นมาแทนแล้วก็เอาตัวเหลืองอื่นได้ ก็ถือว่าถูๆไปถ่ายกันไปนะครับผมอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับเนี่ยลีดผมก็จะมีอย่างที่ขึ้นจอ จอด้านล่างนี้ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมเป็นเซตนี้นะฮะ เลเวลของผมก็ก็ตามที่บอกเลยครับว่ามีแชงลีดแปดสิบห้านะครับผม ก็อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะกดผลลงเลยนะครับผม อ่า มาลุยลุย อ่ามีมาดีนะครับ ก็มาลุยกัน เซตนี้ก็มีอะไรมากนะเดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึงนะ มันอาจจะดูดังมันอาจจะดังไปนะฮะ โอ้ ผม จะตีไปตาม turn เลยนะครับไม่ได้ดอง turn เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีนามิตัวนี้ก็ไปเอานามิมิลาดมาใช้ได้นะครับก็ใช้ทดแทนกันได้นะฮะ โอเค turn ที่สองอ่ะ เต่าก็ขอสักหน่อยแล้วกัน ลูกแก้วไม่จำเป็นต้องดองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงด่านที่สี่อ่ะจะเจอลูฟี่ สายดาบอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนั้นมันจะ เปลี่ยนสล็อตเราอะนะฮะ โอเค สามสิบ เอ็น มันจะง่ายมากเลยนะครับสำหรับ สายดาบก็ผ่านได้นะครับสายดาบก็ผ่านได้สบายๆเหมือนกัน อ่ะ พอแล้วนะครับผมพอแล้วนะครับ ลุยลุยลุย turn นี้นะครับ turn นี้ ตัวมันค่อนข้างเกาะน้อยนะครับเกาะมันจะน้อยก็ไม่ต้องไปสนใจเลยครับตีธรรมดาครับ มีเต่าเอ่อม้าน้ำเนี่ยม้าน้ำจะเลือดหกนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดานี่จะเลือดห้า นะครับ แต่ว่ามอนมันเกาะไม่เยอะครับไม่จำเป็นต้องดอง ธรรมดาก็ตายครับ พอมาถึงด่านนี้นะครับ ไอ้ลูกน้องตัวหลังสุดเนี่ยจะบัฟ ให้ลูกแก้วเราเหมือนกับว่าลดโอกาสลูกแก้วตรงสีนะครับผมลดอากาศลดโอกาสที่ลูกแก้วจะตรงสี และลูฟี่ก็จะเปลี่ยนสล็อตเรานะครับด้วยแล้วก็ทำ damage หนึ่งพันสำหรับสามสิบ เอ็น นะฮะ โอเค ให้มันตีไป turn นึงนะครับไม่เป็นไร อ้าวโอเค ค่ะเรียบร้อยนะครับ โอเคมาถึงด่านสุดท้ายนะครับ ลูฟี่ Luffy Nightmare อ่า คือตัวนี้จะเป็นอา buff ของมันเนี่ยจะเป็น buff chain damage ป้องกัน chain damage ก็คือ มันจะเป็นเหมือน buff เกาะที่นับเป็นฮิตนะครับ อย่างที่เห็นไหมครับว่าเลขสิบเอ็ดก็คือเราต้องตีมันทั้งหมดสิบเอ็ดฮิตให้เกาะมันแตกก่อนนะครับมันถึงจะนับ damage หลังจากนั้น โอเคพอมาถึง turn นี้เนี่ยเราก็ใช้อุซบเลยครับ ใช้อุซบไปเลยนะฮะ โอเค อ่า โอเค ผมแนะนำนะอย่าเพิ่งรีบฆ่ามันนะครับ พอให้ถึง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  turn มันก่อนแล้วเราค่อยฆ่ามัน นะครับเพราะว่า เราจะได้ลบ buff ลูกแก้วไม่ตรงสีออกไปด้วยนะครับผมว่าเผื่อว่า turn หน้า turn ต่อไปอ่ะแชง skill แชง cruise อ่า skill แชง cruise มันจะได้ทำงานนะครับ โอเค เอาละ ฆ่าเลยครับ โอเค แล้วมันก็จะ buff นะครับผม เพิ่มเลือด อ่า นะครับ แล้วก็เต็มหลอดอีกรอบหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันล็อก อ่า มันลด damage ธาตุไหนออกมานะครับ โอเค พอมาถึง turn นี้นะครับ เราดูลูกแก้วเราเลยครับ ถ้าลูกแก้วเราตรงสีเยอะใช้โคบี้ครับ ของผมมันตรงสามตัวไง ผมก็เลยใช้โคบี้ไปเลยนะครับผม มา เรียบร้อยครับ ง่ายๆเลยนะครับ สามสิบ เอ็น หมู บอกว่าหมู นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไว้รอ สี่สิบ เอ็น นะผม ผมกำลัง คือตอนที่ผมทำเนี่ย ก็ ต้องต้องรออีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับผม เพราะว่าการ render คลิปผมใช้ เวลา render นานมากนะครับ เพราะว่าผมทำเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว สี่สิบ เอ็น คงประมาณสักสามชั่วโมงนะ สองถึงสามชั่วโมงอะครับผมประมาณหกโมงเย็นเลยแหละ ไหนกว่าจะ render กว่าจะ เอ้ย กว่าจะถ่ายทำกว่าจะ render กว่าจะลง YouTube อีกก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลืมบอก โอกาสที่จะได้จาก สามสิบ อี เอ็น เนี่ย โอกาสที่จะได้ตัวนะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าเกิด สี่สิบ อี เอ็น อ่ะ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ด่านที่ห้า ด่านที่สี่เนี่ย มีโอกาสที่จะ drop ตัวด้วย คือมันมีโอกาส drop หมดแล้วครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ